ละครสั้น FC เรื่องเมื่อฉันไปนอนบ้านเพื่อนแล้วเจอจุดๆๆเราขอเปลี่ยนจากเห็นอะไรไม่รู้เป็นสีแดง เป็นอย่างอื่นแทนนะคะ ถ้าอยากรู้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ โอ้ยรีบทำงานส่งอาจารย์ก่อนดีกว่า ปิ๊งปิ๊งเอ๊ะ แชทอะไรอ่ะ เอ้า นี่มันมินนี่นี่นา เกือบลืมไปแล้วว่าวันนี้มีนัดกับมินนี่โอ้ย ดีนะ ยังไม่ได้ลืม ไปที่คาเฟ่หรอ ได้เลยได้เลย ไปเตรียมสัมภาระก่อนดีกว่า เอากระเป๋าไปด้วย ถึงแล้วคาเฟ่ นั่นไงมินนี่ มินนี่ สวัสดี สวัสดีจ้า โอ้โห ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ใช่ กินอะไรไหม สั่งมาเลยนะไม่ต้องเกรงใจ เดี๋ยวฉันจ่ายเอง ไม่ต้องเกรงใจจ้ะ ได้จ้า โอ้โห อร่อยมากเลยมินนี่ ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ แล้วเราจะไปยังไงล่ะ อ๋อ โทรเรียกแท็กซี่จ้า โอเค ค่ะ ค่ะ แก เดี๋ยวพี่แท็กซี่เขาก็มารับ โอเค ถึงบ้านฉันแล้วจ้ะลิลลี่ ถึงแล้วเหรอ มา เข้าบ้านกัน ทำตัวตามสบายเลยนะ ขอบคุณนะ ไม่หนักหรอ เอากระเป๋าไปเก็บ ไว้สิ ขอบคุณนะ จ้า แล้วเราจะทำอะไรกันน่ะ ปาร์ตี้ชุดนอนไหม เดี๋ยวฉันปูที่นอนให้ ขอบคุณนะ มามาไปที่สวนสนุกกันเถอะ บ้านฉันอยู่ข้างๆเอง โอ้โห บ้านเธออยู่ข้างๆสวนสนุกเลยเหรอเนี่ย น่าอิจฉาจัง โอ้ย ก็ไม่หรอกจ้า งั้นไปดู ละคร เอากันไหม โอเค โอเค โอ้โห ละครหมี เท็ดดี้แบร์ สนุกมากเลย ถึงบ้านแล้ว มา เดี๋ยวเราไปปาร์ตี้ชุดนอนกัน โอเค ลิลลี่ เธอช่วยไปปิดม่านหน่อยได้ไหม ได้จ้า มาปาร์ตี้ชุดนอนกัน โอเค โอ้ย พี่หนูเริ่มง่วงแล้ว เดี๋ยวหนูไปนอนก่อนนะ เฮ้ย นี่ไงที่นอน ไม่นอนหรอ หนูจะนอนแล้วนะ นอนดีกว่า โอ้โห ละครของเจ๊กิ่ง Channel สนุกมากเลยอ่ะ ใช่ใช่ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ ทั้งคู่ก็ได้เผลอหลับไป ณ เวลาตี 3โอ้ยเสียงอะไรนี่แกตื่นได้แล้ว มีเสียงอะไรก็ไม่รู้แก มินนี่ มินนี่ตื่นได้แล้ว มินนี่ มินนี่ตื่นได้แล้ว มันมีเสียงอะไรก็ไม่รู้ ทำไมมินนี่ไม่ยอมตื่นเนี่ย เอ๊ะ ทำไมม่านมันถึงเปิดแล้วเนี่ย ตอนนั้นเราจำได้ว่าเราปิดนะ ช่วยหนูด้วย เด็กที่ไหนเนี่ย ถึงมาอยู่ตรงนี้ได้ พ่อแม่ไปไหนเหรอจ๊ะ หนูหาพ่อกับแม่ไม่เห็นช่วยหนูด้วย งั้นเดี๋ยวพี่จะพาไปส่งตำรวจให้นะจ๊ะ รออยู่ตรงนั้นนะ ลิลลี่เธอก็ได้วิ่งไปหาเด็กคนนั้น มาหนู เดี๋ยวพี่จะพาไปเดี๋ยวนะ เด็กคนนั้นหายไปไหนล่ะเนี่ย ฮะ อาจเด็กคนนั้นจะอยู่แถวนี้ก็ได้ หรือว่าเราตาฝาดไปเนี่ย ลิลลี่เธอก็ได้วิ่งหาเด็กคนนั้น หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ หรือว่าเราจะตาฝาดไปเหรอเนี่ย เอ๊ะแต่ทำไมม่านมันเปิดเองได้ล่ะเนี่ย ปิดม่านก่อนดีกว่า รีบนอนก่อนดีกว่า เอกอีเอกเอก ลิลลี่ตื่นได้แล้วลิลลี่ ลิลลี่จ้าตื่นได้แล้วลิลลี่นี่มันเช้าแล้วนะ โอ๊ยมีอะไรเหรอเนี่ย เฮ้ยฉันก็นึกว่าเธอจะโดนผีอำแล้วล่ะสิ โอ๊ยเธอบ้าเหรอเนี่ย โอ๊ย มาไปกินข้าวกันโอเค เช้าแล้วเหรอเปิดม่านก่อนดีกว่า ในระหว่างที่ฉันกำลังจะเปิดม่านฉันก็นึกเรื่อง ตอนกลางคืนได้เอ๊ะ ตอนนั้นเห็นเหมือนมีเด็กผู้หญิงมายืนอยู่ตรงนี้นี่นา เดี๋ยวลองไป ถามมินนี่ดูก่อนดีกว่ามินนี่มินนี่ มีอะไรหรอจ๊ะ แถวนี้มีเด็กบ้างไหมอะ เด็กเหรอ ก็มีอยู่บ้างนะ ฉันก็จำไม่ได้แล้วแหละ อ๋อเมื่อคืนฉันเห็นเด็กผู้หญิงมายืนตรงริมหน้าต่างเนี่ย เธอตาฝาดหรือเปล่าเนี่ย เด็กผู้หญิงแถวนี้ ฉันได้ข่าวหนึ่งมาว่า น่าจะแบบเธอโดน ลักพาตัวไปนะแถวนี้ไม่มีเด็กผู้หญิงหรอกนะ เด็กผู้หญิงวัยไหนหรอฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน มาเรามากินข้าวกันโอเค อร่อยมากเลยนะ ลิลลี่รีบกินนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อจ้า เอ๊ะตรงนั้นมีคนมุมอะไรกันน่ะ เดี๋ยวไปดูก่อนดีกว่า
ไว้ตายแล้ว
ลูกแม่ ไม่น่าจะไปนั่นมันเด็กคนที่เราเห็นตอนกลางคืนนี่นา ไม่นะ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะสนุกกันไหมเอ่ยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราเนาะไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายกดติดตามตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งเลือกไปที่ทั้งหมดเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะไปก่อนค่ะบ๊ายบาย